ไปดูน้ำในคลองกันก่อนนะครับ จุดนี้คือคลองที่ไหลผ่านหมู่บ้านนะครับ
วัฒกรรมไม่มีขึ้นได้
ภายในชุมชนบางรักอำเภอเมืองตรัง กลายเป็นสีดำบางจุดเขียวคล้ำ นี่เป็นผลกระทบจากปัญหาบ่อกำจัดขยะของเทศบาลนครตรัง ซึ่งอยู่ไม่ไกลกัน นายอนันต์ไกรเทพผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบางรักก็บอกว่าบ่อขยะของเทศบาลนครตรังเนี่ยส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ มีแมลงวันบินว่อนทั่วจุดทั่วบริเวณ จนกลายเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค แล้วน้ำเสียจากบ่อขยะก็ยังไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองบางรักด้วยนะครับ ซึ่งมันเชื่อมต่อกับคลองนางน้อย และเชื่อมต่อกับแม่น้ำตรัง ทุกวันนี้ชาวบ้านกว่า สี่ร้อย ครัวเรือนต่างได้รับความเดือดร้อน และยังไม่มีการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง จึงต้องทนอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษแบบนี้ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ จนชาวบ้านหลายคนเริ่มมีปัญหาด้านสุขภาพ และเป็นโรคเกี่ยวกับระบบระบบทางเดินหายใจ บ่อขยะดังกล่าวมีเนื้อที่ประมาณ หกสิบ ไร่อยู่ภายในพื้นที่สนามกีฬาทุ่งแจ้ง ตำบลบางรัก โดยเทศบาลนครตรังนั้นเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ มีขยะหลายหมื่นตันที่นำมาจากเขตเทศบาลนครตรัง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และจากหลายอำเภอ รวมทั้งขยะจากเอกชนก็มากองรวมกันจนเป็นพะเนินเทินทึกเลยนะครับ ที่ผ่านมาชาวบ้านเขาเคยร้องเรียนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเทศบาลไปแล้วหลายครั้ง แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับการแก้ไขครับ ตอนนี้ชาวบ้านกำลังเดือดร้อนอย่างหนักเพราะไม่สามารถนำน้ำไปใช้ประโยชน์ได้เลยครับ
วัฒกรรมไม่มีขึ้นได้
กลิ่นเหม็นนะครับกลิ่นกลิ่นเน่าเหม็นจากกองขยะ ประเด็นที่สอง น้ำเน่าเสียจากกองขยะนะครับผม ไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองนะครับ ประเด็นที่สามนะครับประเด็นที่สามก็ช่วงเวลาที่มีลมพัดแรงๆนะครับผม ลมจะพัดเอานำเอาขยะนะครับเช่นพวกถุงพลาสติกนะครับลงไป ในแม่น้ำลำคลองนะครับ
ทางผู้ใหญ่บ้านยังบอกอีกว่าอยากจะให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับการเข้ามาแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงการเข้ามาใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ทุ่งแจ้ง แล้วก็นำมาใช้เป็นบ่อขยะด้วยนะครับ จึงอยากจะให้ตรวจสอบหน่อยว่าการเข้ามาใช้ประโยชน์ของพื้นที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เพราะที่ผ่านมาเทศบาลนครตรังขอเข้ามาใช้จากอบต.บางรัก ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วก็ทำสัญญาเอาไว้ที่ ยี่สิบห้า ปีสัญญาก็หมดลงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา แต่ทำไมเทศบาลนครตรังยังคงใช้พื้นที่ดังกล่าวอยู่ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดคือหมายถึงมันจะครบสัญญาณ